คำแรกติดใจ
ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจอกับความอร่อยประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้เราจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันครับวันนี้เราอยู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายอ๊อฟนะครับสูตรยายจงรสเด็ดดั้งเดิมครับเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่หลายๆคนมาอยุธยาแล้วก็ต้องแวะมาเช็คอินที่นี่นะครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยเข้มข้นนะครับโดยแบบไม่ต้องปรุงนะครับเป็นหนึ่งในร้านที่เป็นกระแสของอยุธยาตอนนี้ครับถ้าว่าง่ายๆครับ1ใน5ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาต้องมีชื่อร้านนี้หนึ่งในนั้นแน่นอนครับโดยเฉพาะเมนูเส้นผักบุ้งนะครับบอกเลยว่าเป็นทีเด็ดของร้านนี้นะครับมาแล้วต้องชิมให้ได้ครับเมนูนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนายอ๊อฟนะครับร้านจะเปิดตั้งแต่ช่วง 8:30 นนะครับจนถึงบ่าย 3นะครับหยุดทุกวันศุกร์นะครับเดี๋ยวเราให้น้องนีนะครับไปรีวิวความอร่อยให้ชมกันครับ
วันนี้เมนูเส้นเล็กน้ำตกหมูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือความ กิมมิคของก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือจะเสิร์ฟมาชามเล็กๆนะครับนี่เส้นผักบุ้งนะครับ
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยฉ่ำมาก คือสไตล์เกาเหลาเนาะ แต่ว่าผักของที่นี่คือแบบ create มาก เขาผักบุ้งมาทำเป็นเส้นเหมือนสไตล์สูตรเกาเหลาเลยนี่ดูนะนี่คำแรกติดใจ
ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
ไม่ต้องปรุงเลยครับอร่อยจัง อันนี้มากัน2คนนะครับดู 1 2 3 4 5 6 2คน7ชามนะครับดูโอ้โหหมูว่าเป็นชิ้นๆนะครับ
หมูใหญ่มากเลยบอกว่านี่ดูตับดูตับ
หมูเยอะมาก ดูตับโอ้โหมาแบบเน้นๆนะตับนี่
ตับชิ้นใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวให้ดูหมูก่อน นี่ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับใหญ่มาก
หมูชิ้นใหญ่มาก อืม
โอ้มาดูความอร่อยเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวให้น้องนีมาดูกันว่าน้องนีจะกินได้สักกี่ชามครับวันนี้
อ่ะ ทีเด็ดเลย
มีเด็ดด้วยแคบหมู
อืม เรายังกินเลยไม่ได้นะคะเราต้องเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวฉ่ำ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนายอ๊อฟนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
และนี่ก็คือความน่ากินนะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือนายอ๊อฟนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วมาดูกันว่า7ชามจะหมดไหมครับ และเธอคนนี้นะครับกินอะไรก็อร่อยหมดทุกอย่างจริงๆครับและก็ใช้เวลาไม่นานครับ7ชามก็หมดเรียบร้อยลงครับและที่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายอ๊อฟสูตรยายจงรสเด็ดดั้งเดิมครับ
อร่อยค่ะ
เรียบหมดอร่อยทุกชามนะครับมากัน2คนนะครับ ก๋วยเตี๋ยว7ชามน้องนี้4ของผม3ถ้ามีโอกาสก็แวะมากินกันนะครับ